เมื่อฉันเล่นท่ายาก จ๊ะเอ๋ก่อนจะไปติดตามรับชม กด Subscribe ด้วยนะคะ มีนาซังคอนนิจิวะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแคทโตจังกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แคทพาทุกคนมาอยู่ที่มูราคาวะคังโกคุริโคเอ็นหรือที่เรียกในภาษาไทยว่าสวนเกาลัดค่ะทุกคน วันนี้แคทจะพาทุกคนมาเก็บเกาลัดกันค่ะ แคทมาถึงสวนเป็นเวลาประมาณ 9:30 ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือไม่ร้อนมากค่ะทุกคน อากาศเย็นสบายดีค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ แต่ก็มียุงเยอะเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ดังนั้นก็ต้องเตรียมยากันยุง แล้วก็พวกยาที่เมื่อเราโดนยุงกัดก็สามารถที่ช่วยบรรเทาอาการคันได้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการมาเก็บเกาลัดก็คือนี่เลยค่ะ
สงสาร ลืมแล้วเนาะ
เป็นไม้คีบค่ะทุกคนเพราะเนื่องจากลูกเกาลัดมีหนามแหลมคมคล้ายๆทุเรียน
ดูดิ ดู
แต่หนามมันคือแหลมมากค่ะทุกคน สามารถแทงเข้าไปในรองเท้าผ้าใบได้เลยนะ ดังนั้นเลยเราก็ต้องใช้ที่คีบค่ะ
ก็เก็บไว้ก่อน ไป
ซึ่งที่สวนที่นี่นะคะ ก็มีให้บริการค่ะทุกคน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะ ในการมาเก็บเกาลัดที่สวนแห่งนี้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือ
เท้าไปก่อนเท้า เหยียบแล้ว
1 ค่าเข้าสวนค่ะ 100 เยนก็ประมาณ 22 บาทค่ะ และถ้าเราต้องการที่จะเก็บเกาลัดเพื่อนำกลับบ้านนะคะ เขาก็จะคิดเป็นกิโลค่ะ กิโลละ 600 เยนค่ะทุกคน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 132 บาทค่ะทุกคน ราคาก็คือไม่แพงมากนะคะ
มันไม่เจอ
เมื่อเราเข้ามาในสวนเขาก็จะเก็บเงินค่าเข้าเลยค่ะทุกคนก็คือจ่ายไป 22 บาท
ไม่ อันนี้น่าจะ แกะออกดีกว่า ถ้าแกะแล้วน่าจะไม่ค่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้ถุงพลาสติกมาสำหรับที่เราจะใส่เกาลัด
ไป
เพื่อที่หลังจากเก็บเรียบร้อยแล้วเดินออก เราก็จะ
ตรงกลาง
เอาไปชั่งน้ำหนักกันอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกเกาลัดที่ยังอ่อนอยู่นะคะทุกคน
เมื่อ
มันก็จะมีหนามที่แหลมมาก ไม่สามารถใช้มือจับโดยตรงๆได้นะคะ แล้วก็มันยังไม่สุกพอที่เราจะแกะดูข้างในค่ะทุกคน เพราะเปลือกมันยังไม่เปิดนะ
ไม่ต้องไปต้องไปก่อน
แต่ถ้าลูกไหนที่มันแก่จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยาว
มันก็จะร่วงหล่นลงมาค่ะ แล้วก็ เปลือกมันก็จะอ้าออกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือคุณสามีเห็นเมล็ดด้านในมันร่วงหล่นที่พื้นนะคะ
อาเซียแล้ว
ก็เลยเรียกแคทให้มาดูค่ะว่ามันยังดีอยู่ไหมนะคะ ซึ่งปรากฏว่ามันโดนแมลงเจาะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไม่เก็บนะคะ โดยลูกเกาลัด1ลูกนะคะด้านในก็จะมีเมล็ดประมาณ
เพื่ออะไรเนี่ย
3-4 เมล็ดค่ะขึ้นอยู่กับว่าลูกเกาลัดลูกนั้นนะคะ
ไม่ได้หรอ เท่าไหร่
ใหญ่แค่ไหนนะคะทุกคน
เรื่อย
ซึ่งบางทีเราอาจจะเจอ 3 เม็ดหรืออาจจะเจอ 4 เม็ดค่ะ ถ้าเจอ 3 เม็ดเมล็ดมันก็จะใหญ่ค่ะทุกคน เวลาเอามารับประทานมันก็จะดูแบบน่ากินกว่าลูกเล็กค่ะ เพราะว่าเราต้องแกะเปลือกมันทิ้งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บนะคะ ก็คือจะใช้การเหยียบค่ะ ให้มันอ้าออกนะคะ แล้วก็เก็บเมล็ดมันขึ้นมาค่ะทุกคน ซึ่งบางอัน
ไม่ค่อยใหญ่
เมล็ดก็จะเล็กค่ะก็ไม่เอาค่ะทุกคนก็เน้นเอาเมล็ดใหญ่ๆค่ะทุกคนอวบๆ
ในหนึ่งลูก มีประมาณ 3
เพราะว่าเนื้อด้านในมันก็จะได้เยอะๆค่ะ แม้ว่าวันที่แคทมาที่สวนเป็นวันอาทิตย์ แต่ก็เป็นช่วงเช้าค่ะทุกคน ดังนั้นผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวก็เลยยังไม่ค่อยมากันค่ะ ก็น่าจะมาสายๆค่ะทุกคน นี่เลยเรามาเจออีกหนึ่งลูกค่ะ ด้านในก็คือมีประมาณ 2 เมล็ดเองทุกคน น้องก็คือแบบดูใหญ่แล้วดูน่ากินน่ะ ลูกกลมๆอวบๆอะค่ะทุกคน นี่เลยได้มา 2 เมล็ดค่ะ ขนาดแคทใส่ผ้าใบนะคะในการเหยียบนะคะทุกคน เวลาเหยียบโดนหนามมันนะคะ บางทีหนามมันแทงเข้าไปในผ้าใบก็จะรู้สึกแบบอุ๊ยขึ้นมาแบบทันทีอะทุกคน ก็จะรีบแบบยกเท้าขึ้นเนาะ ถ้าจริงๆก็น่าจะต้องใส่เป็นรองเท้าบูทจะดีกว่าค่ะทุกคน ก็คือรองเท้าสำหรับไปทุ่งนาไปทำสวนอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่แทงเข้าไปข้างในได้ทุกคน ถ้าเป็นรองเท้าผ้า ก็คืออาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในการมาในสวนก็คืองูค่ะทุกคน เพราะเนื่องจากว่าเดินเดินอยู่ก็ไปเจอน้องงูเลื้อยผ่านค่ะ แคทก็คือตกใจกรี๊ดเลยค่ะทุกคน คุณสามีก็คือแบบ รีบวิ่งมาดูว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะตอนนั้นค่ะทุกคน เหมือนแบบถ่ายไม่ทันน่ะ เพราะว่าโทรศัพท์แคทก็คืออยู่ที่คุณสามีเนาะ แล้วแคทก็คือแบบว่ารีบหาเกาลัดอย่างเดียว โดยที่แบบว่าเราก็สนุกกับการแบบ เดินหาเดินแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็มาเจอต้นเกาลัดต้นนี้ค่ะ มีลูกคือร่วงลงมาเยอะมาก แต่ด้วยความที่ว่าต้นนี้มันไม่ได้อยู่บนทางเดินปกติอะ มันอยู่ตรงเนินพอดีค่ะทุกคน ก็เลยจะมีความชันนิดนึง ซึ่งทำให้คนที่เดินผ่านหรือมาเก็บเกาลัดก็อาจจะไม่ได้เดินลงมาค่ะ สรุปต้นนี้แคทก็ได้เมล็ดเกาลัดไปหลายเมล็ดเลยค่ะทุกคน แล้วคือเมล็ดก็คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไม่โดนแมลงเจาะด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนเพิ่งหล่นมาได้ไม่นานค่ะทุกคน น้องก็คือหล่นใต้ต้นเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ที่เนินด้วยแหละ เวลาจะสไลด์ตัวลงมาก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ไม่งั้นก็อาจจะลื่นไถลเลยอะค่ะ โดยกิจกรรมการเก็บเกาลัดเป็นกิจกรรมที่นิยมกันในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะทุกคน เพราะว่าในช่วงนั้นก็คือลูกเกาลัดก็กำลังแก่กำลังสุกพอดีกับการแบบว่านำมาหุงกับข้าว หรือนำมาคั่วหรือนำมาต้มทานค่ะ ดังนั้นคนญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่เขาก็จะมีกิจกรรมก็คือมาเก็บเกาลัดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยแหละทุกคน ตอนแรกแคทก็ไม่ได้รู้นะคะ คือคุณสามีถามว่าวันอาทิตย์อยากไปเก็บเกาลัดไหม แคทก็ถามว่ามันไปเก็บได้เหรอ ไปเก็บที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แคทก็ถามข้อมูลเนาะ คุณสามีก็บอกว่ามีค่าเข้าเก็บ 100 เยนนะ แต่ถ้าเราจะเก็บเกาลัดแล้วกลับบ้านอะเราต้องจ่ายอีกประมาณ 600 เยนต่อกิโล เขาก็บอกแบบนี้ แคทก็บอกว่าไปไป เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าสนุกอะทุกคน แล้วพอมาแล้วก็คือมันก็สนุกมาก อันนี้ก็มาดูการแกะเกาลัดอีกรอบนึงค่ะ ก็คือเจอมาลูกอันนี้ก็คือแบบเพิ่งเก็บมาเลยค่ะทุกคน มันยังมีความเขียวอยู่เนาะ ก็คือใช้เท้าเหยียบค่ะ ระวังด้วยนะคะเท้าว่าถึงแม้จะใส่ผ้าใบ นี่เราก็ได้ออกมาค่ะ เป็นเกาลัดทั้งหมด 3 ลูกเนาะ แต่ลูกที่แบบว่ารีบๆก็คือไม่เอาไปค่ะทุกคน อันนี้ก็คืออีก1ลูกค่ะ ไปเจอมานะคะ ลูกนี้คือดูแบบเม็ดใหญ่มากค่ะทุกคน มาดูข้างในกันค่ะ ก็คือเหยียบค่ะ ใช้ที่คีบค่อยๆแงะมันออกมานะคะ แงะเปลือก ซึ่งเปลือกมันจะอ้าอยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้ามันแก่จัด นี่เลยทุกคน อุ้ยเซตนี้3ลูกคือเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วดูน่ากินมากเลย เราก็ได้เกาลัดพร้อมเอาไปทำอาหารแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นปริมาณเกาลัดที่แคทเก็บมานะคะ นี่เดี๋ยวแคทเอาลูกที่มันไม่สามารถทานได้นะคะ ก็เป็นลูกที่แบบว่าดิบแบบนี้ค่ะทุกคน มันยังไม่แก่เนาะ มันก็จะไม่มีรสชาติ เห็นคุณสามีบอกแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นลูกที่ร่วงตกลงมาก่อนที่มันจะแก่อะค่ะทุกคน ดังนั้นปากมันก็จะไม่เปิด ก็คือเปลือกมันจะไม่เปิดออกมาให้เราแกะได้ค่ะ แคทก็บ่นว่าเสียดายอะ น่าจะโดนลมแล้วหล่นลงมาอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆแล้วค่ะทุกคน มาดูปริมาณเกาลัดที่เราเก็บวันนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเกาลัดที่แคทเก็บมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องนำมาเลือกดูอีกทีนึงค่ะว่าเม็ดไหนเม็ดเล็กก็อาจจะทิ้งไปค่ะ ถ้าเม็ดมันเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเมื่อเรานำมาแกะมันก็จะได้เนื้อน้อยค่ะทุกคน พอเห็นปริมาณเกาลัดที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินออกมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศในระหว่างทางกันค่ะ ในระหว่างที่พากันเดินออกมา คุณสามีก็ไปเห็นต้นเกาลัดต้นหนึ่งค่ะ แล้วชี้ให้แคทดูค่ะว่าเอ้ยมันมีลูกที่แก่จัด เราไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เกาลัดแก่ โอ้ย แคทระวังนะ แคทระวังนะ มามา มา
เนี่ยเหรอ
เออโอ้ย
ถ่ายไว้ไหมเมื่อกี้ที่ล้มอ่ะ ฮะ
เออ
สรุปแคทก็คือเล่นท่ายากไปหนึ่งท่าค่ะทุกคน
สภาพร่างกาย
ก็คือ
ลิกลิกลิก
ลื่นถลายลงไปค่ะ เพราะมันเป็นเนินค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลูกที่แคทเพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนได้มาทั้งหมด 3 ลูกค่ะปะ
ไป
ไปชั่งน้ำหนักเกาลัดกันค่ะ นี่เลยก็เป็นจุดสำหรับชั่งน้ำหนักเกาลัดแล้วก็จ่ายเงินค่ะ วันนี้แคทก็เก็บเกาลัดมาทั้งหมด 700 กรัมค่ะ ไม่ถึง 1 กิโลกรัมค่ะ จ่ายเงินไปก็ประมาณเกือบ 500 เยนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ